หลวงปู่กาหลงปราบผีปอบ ผีปอบเป็นผีชนิดหนึ่งที่เกิดจากคนเล่นคุณไสยมนต์ดำแล้วปรากฏว่ามันกลับมาเข้าตัว โดยครูบาอาจารย์สาปแช่งจากคนธรรมดาธรรมดาเลยกลายเป็นผีปอบเที่ยวเข้าสิงชาวบ้านชอบกินของสดของเน่าของคาว ในตามชนบทใกล้ๆนั้นบางครั้งผีปอบจะเข้าไปกินควาย ทำให้วัวควายทั้งตัวล้มทั้งยืน และขาดใจตายไปในที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อ นอกจากจะกินวัวควายแล้วผีปอบยังชอบกินหมูดิบ กินไก่ตัวเป็นๆและยังกินคนด้วย เล่าว่าบางครั้งในร่างกายของคนเพียงคนเดียว มีผีปอบเข้ามาสิงสู่เพื่อกินตับไตไส้พุงถึง7ตัวก็มีเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากสำหรับคนต่างจังหวัด หลวงปู่กาหลง นอกจากท่านจะเก่งเรื่องการสักเสกเลขยันต์หนังเหนียวคงกระพันชาตรี หรือการทำเครื่องรางของขลังแล้ว เรื่องปราบผีปอบนั้นเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ท่านเก่งจนเป็นที่เลื่องชื่อลือชา สำหรับคนแถบปราจีนและสระแก้ว เรื่องนี้ศิษย์ของท่านได้เล่าให้ฟังว่า สมัยก่อนนั้นเวลามีคนโดนผีปอบเข้าก็จะลากมาที่วัด เมื่อผีปอบเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของวัดก็จะแสดงอาการกลัวเกรงบารมีของหลวงปู่ในทันที ตามปกติหลวงปู่ใช้น้ำมนต์ไล่มันก็ไปแล้วแต่บางครั้งก็ไปเจอกับผีที่มันมีฤทธิ์มากไม่ยอมออกไปด้วยน้ำมนต์ ท่านก็ไล่ด้วยมีดหมอเคาะจี้ไปตามร่างกายที่น่าสนใจคือท่านจะมีกระบอกไม้ไผ่หนึ่งอันอุดไว้ที่ปลายหัวนิ้วโป้งเท้า หลวงปู่จะทำการเคาะไล่ไปเรื่อยๆ จนสิ้นสุดลงที่ปลายหัวแม่โป้งเท้านี่แหละ ท่านว่าดวงวิญญาณของผีปอบมันจะเข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่หลวงปู่ท่านเสกเอาไว้ จากนั้นท่านก็นำเอาผ้ายันมาอุดไว้ที่ปากกระบอกซึ่งก็เป็นอันเสร็จพิธี ใครที่เคยไปวัดเขาแหลมคงก็คงจะได้เคยเห็นกระบอกไม้ไผ่นี้บ้าง มีคนเคยถามหลวงปู่ว่า แล้วกระบอกไม้ไผ่ที่มีผีปอบอยู่ข้างในจะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน หลวงปู่ก็เลยได้บอกให้ฟังว่าผีปอบบางตัวที่ละทิฏฐิ มันก็ได้ไปเกิดตามวาระของมันก็มีบางตัวไม่ยอมละทิฏฐิเดิมท่านก็เก็บเอาไว้บางครั้งก็ฝังดินฝากไว้กับแม่ธรณี บางครั้งท่านก็เผาส่งเพื่อให้ไปผุดไปเกิดตามสมควรแห่งยถากรรมที่มันได้ทำมา ท่านเล่าว่าสมัยก่อนเคยไปปราบผีปอบตัวครูอยู่เขตเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีมันชื่อว่าเขียว ผีปอบตัวนี้มันเก่งมากเป็นผีปอบพันปีผีปอบตัวนี้เกิดจากคนเล่นวิชาไสยศาสตร์แล้วปรากฏว่าของเข้าตัว โดนครูบาอาจารย์สาปแช่งให้กลายเป็นปอบไป หมอผีที่ไหนมามันปราบได้หมด หมอผีบางคนถึงกับคอหักตายบางคนก็กระเจิงด้วยฤทธิ์เดชของมันบางคนพอเริ่มจะเสกน้ำมนต์เท่านั้นแหละ เจ้าผีปอบตัวนี้มันปรีเข้ามาเตะขันน้ำมนต์กระจายเที่ยวไล่ทำร้ายหมอผีกระเจิงไปหมด ปอบตัวนี้ท่านว่ามันเก่งนักใครท่องคาถาอะไรมันก็ท่องได้หมดรู้จิตคนได้ด้วย ใครคิดอะไรมันก็รู้มันปราบหมอผีที่ว่าเก่งๆได้ทั่ว ในที่สุดชาวบ้านก็ได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่กาหลงก็เลยได้มานิมนต์ท่านไปปราบ ท่านว่าตอนที่ท่านเหยียบหัวบันไดบ้านมันก็รู้เราก็รู้ท่านก็เตรียมไว้พร้อมเหมือนกันเพราะรู้กิตติศัพท์ปอบตัวนี้ดีมันเห็นท่านมันก็ด่าเลยว่าขนาดหัวงอกมันยังไล่กระเจิงมาหมดแล้ว นี่เพิ่งมาบวชจะไหวเหรอ ท่านว่าพอถึงที่เท่านั้นแหละ ท่านก็ไม่ทำน้ำมนต์เหมือนคนอื่นหรอกพอเข้าบ้านได้ ท่านก็เตะเจ้าผีปอบนั้นก่อนเลยจากนั้นก็หยิบไม้เรียวลงอาคมขึ้นมาตีมันไม่ยั้ง เรียกว่า ไม่ให้มันตั้งตัวได้ ผีปอบมันก็ไม่ได้ตั้งตัวจริงๆแต่มันก็ไม่ออกต้องสู้กับมันอยู่นานมันก็ไม่ออก ในที่สุดท่านเลยใช้อำนาจเขี้ยวแก้วประกาศสิทธิ์ของท่านโดยนำหัวแม่โป้งแตะที่เขี้ยวแก้ว แล้วลองจับที่หัวของคนไข้เท่านั้นแหละเจ้าเขียวปอบพันปีดิ้นพลาดเลย ที่สุดมันทนไม่ไหวก็ออกจากร่างของคนผู้นั้นไป ก่อนออกมันยอมบอกชื่อของมันมันว่ามันชื่อเขียวไม่เคยกลัวใคร ไม่เคยแพ้ใครมาเสียท่าแพ้หลวงปู่กาหลงนี่แหละแต่พอมันออกแล้วหลวงปู่กาหลงรู้ว่ามันไม่ไปไหนไกลหรอกเข้าไปสิงต้นกระบอกใหญ่แถวนั้น มีคนโดนผีปอบเขียวนี่หลอกบ่อยครั้งท่านว่าให้เผาต้นกระบอกนั้นเสีย ก็ไม่มีใครกล้ายุ่งจนเดี๋ยวนี้ท่านเองก็ไม่ได้ไปสืบดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ผีปอบบางตัวบางพวกก็เจ้าเล่ห์ ท่านเล่าให้ฟังว่าบางครั้งคนถูกผีปอบเข้าพวกญาติๆพากันลากตัวเข้ามาในวัดพอถึงหน้าวัดเท่านั้นแหละผีปอบมันก็ออกไป คนก็หายเป็นปกติ พวกญาติๆวางใจว่าหายแล้วก็เอากลับบ้าน เจ้าผีปอบมันรอที่หน้าวัดนี่ พอออกจากวัดเท่านั้นผีปอบก็เข้าสิงเหมือนเดิมต้องลากเข้ามาใหม่หรือหาของกันเช่น สายสิญจน์เสกตะกรุดกันผีให้ติดตัวเข้าไว้ผีปอบจึงไม่ได้มากวน คนที่ถูกผีปอบเข้าสิงจะมีอายุสั้นกว่ากำหนดเพราะพลังชีวิตหายไป ที่สำคัญคือผีปอบมันไม่ได้เข้าสิงเฉยๆแต่มันกินอวัยวะภายในของคนผู้นั้นด้วย คนที่โดนผีปอบเข้าสิงจนตาย ยามตายจะเน่าทันทีเพราะในความจริงคนนั้นตายนานแล้วแต่โดนผีปอบสิงยึดร่างเอาเป็นที่อยู่อาศัยเท่านั้นเอง สมัยก่อนต่างจังหวัดมีผีปอบมากแต่เดี๋ยวนี้ท่านว่ามันไม่มีวัวควายให้ปอบกิน ผีมันเข้ามาหากินในกรุงเทพหมด คนบ้าบางคนเกิดจากผีปอบเข้าแต่ไม่มีใครรู้รักษาไม่หาย ไม่นานก็ตายเป็นแบบนี้ก็มาก เพราะคนสมัยใหม่ไม่มีความรู้ มีแต่ตายกับตายเท่านั้น เรื่องประเภทนี้จึงเข้าลักษณะไม่เชื่ออย่าลบหลู่และหากมีโอกาสก็หาของดีกันตัวไว้ย่อมดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันตัวไว้เลย